ดูความพยายามที่จะหาแบบที่เหมาะสมในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่นครราชสีมานะคะ เป็นเรื่องของการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง และรถไฟทางคู่ช่วงที่ผ่านตัวเมืองโคราชค่ะ ก่อนหน้านี้ประชาชนเขาเรียกร้องให้การรถไฟแห่งประเทศไทยปรับแบบการก่อสร้าง จากแนวคันดินมาเป็นสะพานยกระดับ ซึ่งล่าสุดดูเหมือนว่าจะได้รับการตอบรับแล้วค่ะ ความคืบหน้าในการก่อสร้างรถไฟทางคู่มาบกระเบาชุมชนชุมทางถนนจิระและโครงการรถไฟความเร็วสูง กรุงเทพนครราชสีมาช่วงที่ผ่านตัวเมืองนครราชสีมานะคะ มีการเปิดเผยมาจากนายชัยวัฒน์วงศ์เบญจรัตน์ซึ่งเป็นรองประธานหอการค้านครราชสีมาที่ได้เปิดเผยถึงข้อสรุปในเบื้องต้นการปรับแบบก่อสร้างจากรูปแบบคันดินเป็นสะพานยกระดับรถไฟทางคู่ข้ามสะพานเลี่ยงเมืองและสะพานสีมาธานีอยู่ระหว่างการปรับปรุงแบบนะคะ หลังจากนั้นจะนำเสนอให้กระทรวงคมนาคมพิจารณาเห็นชอบค่ะ ก็คาดว่าปลายเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมนี้จะสามารถนำรูปแบบเปิดเผยให้กับชาวโคราชได้รับทราบได้ เพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วมลดผลกระทบและอุปสรรคระหว่างการดำเนินการ ที่ผ่านมาชาวโคราชยังไม่เคยเห็นรูปแบบที่แท้จริงนะคะ ก็เลยทำให้เกิดข้อพิพาทจนมีความขัดแย้งเกิดขึ้น ผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยยินดีที่จะรับข้อเสนอไปพิจารณาปรับปรุงให้ตรงตามมติคณะอนุกรรมการการจัดการระบบการจราจรทางบกจังหวัดนครราชสีมา ส่วนกรณีจุดตัดทางรถไฟ 9 จุด ซึ่งมีจุดตัดสำคัญคือถนนสืบสิริและจุดตัดหน้าทางเข้ากองทัพภาคที่ 2 ค่ายสุรนารี ความสูงของตอม่อยืนยันว่าเกิน 5 เมตร 50 เซนติเมตร ยานพาหนะทุกชนิดสามารถแล่นผ่านได้ค่ะ